น้อยยามแม่ม ศาสนาพระโคดมเจ้าสิเบาลงดอกคือนุ่น คุณพระธรรมสิยังคอย พระสงฆ์จ้อยฮอดบ่ถึง โลกของเฮาสู่มื้อหาทางแต่กินกัน ได้จัดสรรสมาคมหน่วยประกันพันเดียว บางคนหาทางเบี้ยว เอาเงินไปแล้วจอดมั่ง สู่มื้อนี้ปากะแล่นหนีวัง ยังอยู่ใส่กะน้ำอุ่นโพนยาจนฟูน้ำ ตามมาทำนายเว้า ตีปัญหามาหลายอย่าง พวกผู้สาวคุณนางปล่อยให้ยายเฒ่าๆ ผู้คอยเว้าจมอยู่เฮือน โลกของเฮานะมือเปื้อน สลับเปลี่ยนดื้อไปหลาย นายก็เป็นพ่อนายอ่านหาแต่ทางใด ภาษีใดก็เก็บเกลี้ยง เถียงเอาแต่นำไผ ไล่เอาเบิดสู่ด้านผู้ติงได้ตั้งแต่คอม เพิ่นนั้นว่า อีกจักหน่อยพวกผู้สาวสิได้งอมาขอแต่งชายเป็นผัว บ่กลัวโบราณสอน ป้อนแต่นมให้เขาคันเอ่ย ตลอดวันเดือนมื้อ เคยถือมาก็พาเปลี่ยน ท่านผู้ฟังลำเอ๋ย เดือน 6 เป็นเดือน 5 เดือนเมษาเป็นเดือน 4 หนีไกลของแต่เข้าซุมเจ้า ค่อยเบิ่งไป มาเหลือใจ แต่หนุ่มสาวสมัยนี้ 13 ปีอยากมีคู่ ซุมผู้บ่าวส่ำน้อย หัดสูบยากอกท่อ โป้เสียงโห่ฮ้องจั่งแม่นคุณ พวกผู้สาวผะแทงคุณไว้ผมยาวดอกเปียไล เหลียวเบิ่งนมบ่ทันไค อยากได้ผัวมาอยู่สอน อ่อนซ้อนเด จั่งแม่นคัง อ่อนซ้อนเด จั่งแม่นคังนอละแฟนเอ้ยเด้อ เล่นไฮโลเสียม เล่นป๊อกเด้งเสียม เล่นดัมมี่เสียม ซื้อเลขเสียเมียมี